สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะบ่ายนี้มีคำตอบวันนี้นะคะมีเรื่องราวที่น่าสนใจการขับเคลื่อนของมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะมูลนิธินี้ขับเคลื่อนด้วยเทิดด้วยธรรมพัฒนาน้ำตามรอยพ่อค่ะและงานสำคัญของมูลนิธิอุทกพัฒน์ที่ต้องการดำเนินการที่ดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องต่อไปก็คือการสร้างเครือข่ายนะคะ การจัดการน้ำชุมชนตอนนี้มีเครือข่ายของชุมชนทั้งสิ้นประมาณเก้าร้อยกว่าชุมชนนะคะวันนี้เรามีท่านกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะดร.รอยลจิตรดอนมาร่วมรายการกับเราค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับท่านผู้ชมนะคะโดยเฉพาะที่ต้องการจะเป็นเครือข่ายอยากให้ชุมชนของท่านมีเครือข่ายของการจัดการน้ำชุมชนจะเริ่มต้นที่ไหนดีการมีเครือข่ายนี้จะจะใช้ระบบอย่างไรนะคะแล้วถ้าเป็นการมีเครือข่ายแล้วจะช่วยแก้ปัญหาน้ำแห้งน้ำแล้งน้ำกร่อยหรือว่าน้ำท่วมในชุมชนได้ขนาดไหนโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการน้ำในการใช้ในทางการเกษตรก็ลองโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันนะคะวันนี้วันนี้เรามีทีมงานจากทางมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์มารับโทรศัพท์นะคะศูนย์ สอง สอง สี่ แปด แปด สอง ห้า สี่ ถึง เก้า ท่านผู้ชมก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามมาพูดคุยกันหรือว่าจะแจ้งก็ได้นะคะว่าตอนนี้ชุมชนของท่าน มีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการน้ำอย่างไรนะคะก่อนอื่นต้องขออนุญาตให้ท่านเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นมูลนิธิหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ ครับ ครับ
พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำรัสมีพระราชดำริให้ก่อตั้งขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ คงต้องเริ่มยาวนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการชื่อโครงการเครือข่ายเพื่อการจัดการทรัพยากรน้ำแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลฮะ ข้อมูลของหน่วยงานหลักๆ หกหน่วย ห้าหน่วยงานครับ เข้าด้วยกัน เพื่อจะทดลองบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยา นะครับ โครงการก็เริ่ม ถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พัฒนาเทคโนโลยีรวบรวมข้อมูล เริ่มถวายงานเอาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ในปีนั้นก็ เริ่มใช้งานได้จริงเข้า โทษทีครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เริ่มใช้งานได้จริงก็คือแก้ปัญหาน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้พอสมควร
อืม
นะครับ ก็ หลังจากนั้น ก็ด้วยแนวพระราชดำรินะครับ เราก็เลย ลองมาคิดดูว่า จากข้อมูลที่มีเนี่ยเราก็พบว่าประเทศไทยมีพื้นที่เกษตร หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านไร่
ชุมชนมี
ครับ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ
นะครับ แต่อยู่ในเขตชลประทานเนี่ยแค่ ยี่สิบเจ็ด ล้านไร่คือร้อยละยี่สิบ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ในเขตชลประทานเองก็จะมีน้ำได้ครบถ้วนเนี่ย นะครับทั้งหน้าแล้ง ทั้งหน้าฝนเนี่ยก็แค่ประมาณสิบกว่าล้านไร่
อืม
ประมาณสิบเอ็ดล้านไร่เท่านั้น
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับ คราวนี้พอมาดูภาคอีสานเนี่ยร้อยละเก้าสิบสี่เนี่ย นะครับอยู่นอกเขตชลประทาน
อืม
อืม
ครับ
นะครับภาคเหนือ
เพราะเขาไม่มีเขาไม่ค่อยมีแม่น้ำกับเขื่อนใช่ไหม
ครับ ไม่ไม่ใช่ประเด็นนั้นครับหลังจากเราทำเนี่ยเราพบว่าเนื่องจากภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวย
อ๋อ
นะครับภูมิประเทศเนี่ยสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ไม่ได้
อืมเป็นที่ราบสูง
สร้างระบบส่งน้ำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นลอนคลื่น
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าจะส่งน้ำเนี่ยไม่ทราบจะจัดระดับอย่างไร
อ๋อ
นะครับ ก็ภาคเหนือก็จะมีแค่ ร้อยละสิบสามเท่านั้นที่อยู่ในในเขตชลประทาน
ครับ
เพราะนั้นก็เริ่มคิดกันว่าจะจัดการน้ำอย่างไรนะครับแนวพระราชดำริตอนนั้นที่เราเริ่มคิดและเริ่มทำก็คือคิดแมคโครทำไมโคร
อืม
นะครับคือคิดใหญ่ทำเล็ก
ทำเล็ก อืม
คิดใหญ่ก็คือเรามีข้อมูลทั้งประเทศ
ค่ะ
เราเห็นภาพรวมของประเทศ
ครับ
เสร็จแล้วทำเล็กก็คือทำระดับชุมชน
อืม
อืม
นะฮะสาเหตุที่ทำเล็กก็เพื่อ พิสูจน์ด้วย เพื่อที่จะ พิสูจน์ให้เห็นจริงแล้วก็เพื่อจะทดลองแนวความคิดใหม่ๆอะไรใหม่ๆ
ครับ
นะครับแล้วก็เกิดเป็นแนวร่วมที่จะขยายผลครับ
ครับ
ก็เลยเริ่มกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับยาวนิดนึงนะครับ
ฮะ
เสร็จแล้วก็ถวายรายงาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอดเรื่องความก้าวหน้าของการจัดการน้ำชุมชน
มีขอโทษนะอาจารย์
ครับ
ทีมทั้งหมด ที่รวมกันเนี่ยมีกี่กระทรวงฮะ
ครับ
กี่หน่วยงานสตาฟนี่เท่าไหร่
สมัยนั้นนะคะ
นี่ยังไม่นับภาคประชาชนนะฮะอาจารย์ เอาเฉพาะเจ้าหน้าที่ของ
เรื่องเรื่องข้อมูลเนี่ยนะครับ แทบจะทุกหน่วยงานเข้ามาทำงานด้วยกัน
อืม
อย่าง
กรมชลกรมอุตุอะไรเนี่ยฮะ
ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยมี สิบสาม กรมด้วยกัน ถึงปัจจุบันนี้มี
โอ้
สามสิบสี่ กรมที่ทำเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลน้ำ
อืม
นะครับแต่ว่าเรื่องทำการจัดการน้ำชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอกชน นะครับแล้วก็เป็น
ครับ
หน่วยงานก็คือสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร
ค่ะ
แล้วก็มีกองทัพบก นะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับแล้วก็มีตอนนี้ก็มีกรมอุทยานกรมป่าไม้ที่เข้ามาร่วมกัน
อืม
นะครับ แล้วก็ชุมชนเองเป็นหลักนะครับแล้วก็มีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ที่สนใจมาก คราวนี้ย้อนกลับมานิดหนึ่งครับพอถวายรายงานเนี่ยก็ถวายทุกปี นะครับจนกระทั่งปี สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสาม ก็ทรงรับสั่งว่าถึงเวลาแล้วนะ ชุมชนก็เข้มแข็งแล้วนะ
อืม
จะขยายผลได้ยังไง
ครับ
นะครับ จะสร้างเป็นเครือข่ายนะครับ เพื่อจะขยายผลก็คือ
<coughs> ตอนแรกมีเท่าไหร่ฮะอาจารย์
ท่าน ครับ
ตอนก่อนก่อนที่รับสั่งขยายผล
ตอนนั้นมี ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ชุมชน
อืม
ที่เป็นชุมชน
ครับ
เครือข่าย
เครือข่ายต้นแบบเนี่ยแหละฮะ
ใช่ครับ
บริหารจัดการน้ำแล้วดูแล้วไปได้ดี
ใช่ครับ ก็
ตอนแรก
ความเป็นอยู่ดีขึ้นมาก บทพิสูจน์ก็คืออันแรกสุดเขาให้ลูกเรียนเกษตรละ
อืม
แต่ก่อนเราจะได้ยินตลอดนะครับว่าว่าเกษตรกรเนี่ยไม่อยากให้ลูกเป็นเกษตรละ
อืม ลำบากอะไรเงี้ยนะอาจารย์นะ
ครับ แต่นี่เขาให้ลูกเรียนเกษตรละ
อืม
แล้วเด็กที่จบเกษตรกลับมาก็มาเป็นเกษตรกรไม่ได้รับ
อืม
อืม
ราชการไม่ได้ทำบริษัท
ค่ะ
ครับ
นะฮะ อันนั้นก็ถวายรายงานท่านก็บอกถ้างั้นควรจะขยายละ
ครับ ครับ
นะครับ พอจะขยายเสร็จ พอท่านมีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านกสทช.ก็ถวายเงิน
อืม
แปดสิบสี่ ล้าน
ค่ะ
ครับ
ท่านก็พระราชทานลงมานะครับ
เอามาทำ
ตั้งเป็นมูลนิธิครับ
ชื่อว่ามูลนิธิ
อุทกภัท
อุทกพัฒน์ในพระบรม
ค่ะ
เป้าหมายของมูลนิธินี่คือ
ราชูปถัมภ์ ครับ
เป้าหมายของมูลนิธินี่คืออะไรฮะ
ครับ
งานหลัก
อันแรกสุดเนี่ยก็คือขยายผลเครือข่ายการจัดการน้ำชุมชน
ที่เราทำมาก่อนหน้านี้นะครับ
ใช่ครับ อันที่สองเนี่ยก็คือ เนื่องจากข้อมูลเนี่ยที่แล้วมาเราก็มองแค่ มหาวิทยาลัย กับหน่วยราชการเป็นคนใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงรับสั่งว่าอยากให้ชุมชนใช้
ครับ
อืม
อืม
เราก็ ทำยังไงชุมชนถึง
ค่ะ
ถึงได้ใช้
จะใช้ข้อมูล
ค่ะ
ฮะ
ส่วนสุดท้ายที่มูลนิธิ มีหน้าที่นะครับที่จะสนับสนุนก็คืองานวิจัย
อือฮึ
อะไรที่มันแปลกๆใหม่
อืม
ค่ะ
ครับ
ๆนะครับที่ราชการอาจจะยังไม่พร้อมที่จะดำเนินการ
เช่นเช่นอะไรบ้างฮะอาจารย์ งานวิจัยแปลกใหม่
อย่างเรื่อง
ด้านน้ำ
climate change นะฮะ
อ๋อ อากาศแปรปรวน
ครับอากาศแปรปรวนเนี่ยพออากาศแปรปรวนแล้วจะฝนไม่ตกเหนือเขื่อนแล้วมาตกท้ายเขื่อนเนี่ย
อืม
นะฮะเราจะแก้อย่างไร
ครับ
นะฮะการคาดการณ์สภาพภูมิอากาศก็ดีการ คาดการณ์เรื่องของฤดูอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
นะครับ
ฮะ
ก็เริ่มกันครับ
ค่ะจากที่ฟังมานะคะที่ท่านเล่าให้ฟังว่าพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริเรื่องของชุมชนเหมือนกับพระองค์ท่านทรงมีพระราชดำริเรื่องการปลูกป่าที่ท่านบอกว่า
ครับ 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 ครับ
ต้องปลูกป่าในใจคน
ถูกครับ
คือให้คนน่ะเป็นคนที่คนนั้นน่ะคนที่อยู่ในชุมชนน่ะปลูกป่าพอปลูกอยู่ในใจเขาเขาก็จะรักษาป่า
ครับ ใช่ครับ ครับ
เหมือนกันกับการชุมชนชุมชนดูแลเรื่องการบริหารจัดการน้ำมันจะมีความยั่งยืนและมั่นมั่นคง
ใช่ครับ ครับ
ดีกว่าให้หน่วยงานภาครัฐมาสั่งไม่ใช่สั่งแต่มาบอกมาสอนว่าให้คุณทำแต่นี่ให้มันเริ่มจาก
ครับ
จิตสำนึกของเขาเองที่เขาจะ
เริ่มจากการลงมือปฏิบัติลงมือคิดเอง
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ เริ่มจากการมีโจทย์ของตัวเอง
ค่ะ
อืม
เพราะว่าทุกครั้งเวลาเราแก้ปัญหาเนี่ยเราชอบเอาคำตอบเป็นตัวตั้งแต่เราไม่มีโจทย์
ค่ะ อืม
การมีโจทย์ที่ถูกต้องเนี่ยมันทำให้
อืม
เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วถูกประหยัดแล้วก็ยั่งยืนครับ
ครับ โจทย์ที่อาจารย์พูดหมายถึงรู้ว่าปัญหาพื้นที่นั้นคืออะไรอะครับ
อืม
ใช่ครับ
คือ
ใช่ครับ
เพราะแต่ละพื้นที่ปัญหาไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะว่า
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเอาเป้าคือคำตอบเป็นตัวตั้ง ไอ้ปัญหายังอยู่
ใช่ครับ
ยังแก้ไม่ได้
ปัญหา ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรบ้าง
อืม
นะฮะ
อ๋อ
บางทีเนี่ยยังไปถามคนอีสานสมัยก่อน บอก <coughs> แล้ง จะแก้แล้งได้ยังไง
อืม อืม
ซักไปซักมาปรากฏว่าท่วมด้วย
อ๋อ
อ่าเขาลืมไป
คือน้ำมาก็ท่วม พอน้ำไม่มีก็แล้ง
ใช่
อืม
ใช่ครับพอได้คำตอบว่าท่วมด้วยเนี่ยอ้าวถ้าอย่างนั้นเวลาท่วมก็แก้แล้วก็เก็บบางส่วน
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการแก้อีสานเนี่ยพอเราตั้งโจทย์ว่าแล้งเนี่ย
อืมอืม
ทุกคนก็จะมองว่าต้องไปสูบน้ำจากแม่น้ำโขง
อืม
แต่ถ้าเราโจทย์เราเนี่ยบอกท่วมด้วยนะ
อืม แสดงว่าเรามีน้ำ
ไม่ใช่แล้งอย่างเดียวครับ
ครับ
มีบางช่วงที่เรามีน้ำอืม
วิคำตอบมันก็เปลี่ยนคำตอบมันเปลี่ยนทันที
ค่ะ
อืม
ครับ
แสดงว่าตอนน้ำมาเนี่ย จะทำไงที่จะเก็บมันไว้บางส่วน เวลาแล้งจะได้ใช้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
เพราะว่าพอไปดูตัวเลขเนี่ยปรากฏว่าอีสานเนี่ยฝนตกเยอะมาก หนึ่งพันสามร้อย
อืม
กว่ามิลลิเมตรต่อปี
อืม
นะครับตกคิดเป็นปริมาตรเนี่ย สองแสนห้าหมื่น กว่าล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
แล้วต้องการใช้แค่ประมาณหมื่นกว่าล้าน
อืม
ที่เหลือหายทิ้งหมดเลย
นิดเดียว ก็ไหลลงแม่น้ำโขงเนี่ยปีปีหนึ่งหกหมื่นกว่าล้านนะ
โอ้โฮ
ครับ
แล้ว
เนี่ยครับพอพอโจทย์มันชัดอย่างเงี้ยวิธีแก้มันก็ตามมา
แล้วอาจารย์ แล้ววิธีแก้ทำไงที่
นะ
เอ่อ เรามีที่เก็บน้ำไว้ใช้แล้งให้พออะ หมายถึงกระจายในพื้นที่ให้มัน
ครับ
พอเนี่ยทำไงครับ?
<coughs> อันนี้ไม่ยากครับจากจากบทเรียนเรานะครับ ที่ที่ทดลองทำกับชาวบ้านจากประสบการณ์ที่เราทำงานร่วมเนี่ย
ค่ะ
อย่างชาวบ้านมีที่นะง่ายๆเลยสิบกว่าไร่
ค่ะ
ครับ
นะฮะขุดสระประมาณสักสี่ไร่
อื
อืม
ม
อันนี้เกินทฤษฎีใหม่ด้วยขุดสระสี่ไร่ทุกคนนึกว่าตายละ
ครับ เยอะไปหรือเปล่า
นะฮะ
อะไรเงี้ย
นะจากเดิมเนี่ยถ้าทำนาสิบไร่เนี่ย น้ำดีๆปีหนึ่งก็ได้ประมาณแสนบาท
อา ค่ะ
อืม <coughs>
นะฮะขุดสระห้าไร่เนี่ย ได้ปลาครับ
อ๋อ เลี้ยงปลามันมีรายได้จากตรงนี้มา
<laughs> อันที่หนึ่ง ใช่ครับดินที่ได้จากการขุดสระเอาไปพูน
อืม
เพื่อจะทำเป็นปลูกพริก
เป็นคัน อืมพวก
อืม
นะฮะปลูกตะไคร้ปลูกสวนครัว
สวนครัวอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับขายได้ทุกวันทุกสัปดาห์
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ที่เหลือทำนา
อืม
นะครับ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยหลังจากเขาทดลองทำประมาณยี่สิบไร่นะครับ ผ่านไปปีเดียว จากเดิมที่ได้เงินประมาณแสนกว่าบาทได้เป็นสองล้านห้า
โอ้
ต่อปี
โอ้โฮ
แล้วมีรายได้ตลอดปีไม่ต้อง
โอ้โฮ
ครับ
รอแบบ
ครับ
อ
เกิดฝนตกื
ม
ฮะ
น้ำท่วมเกี่ยวข้าวไม่ได้นี่นั่ง
ฮะ แล้วแล้วเขามีความสุขนะครับเราได้เห็นภาพเลยว่าจากสิ่งที่เขาเริ่มทำโจทย์เริ่มอย่างเงี้ยเขาทำวิจัย
เออ ค่ะ
เขาทำวิจัยต่อก็คือเขาเห็นว่าบัวของเขาเนี่ยพอโทรมปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาน้ำออกแล้วทุบให้ไหลมันแตก
อืม
อืม
ทุบให้
ไหลไหลบัวหัวบัวเนี่ยฮะแตกแล้วงอกใหม่
อ๋อ อ๋อ อา
อืม
เขาก็ทดลองกับข้าว
ค่ะ
เกี่ยวเสร็จปุ๊บ
อืม
เอาน้ำออก
แล้วดูซิว่ามันแตกมัน
ไม่ฮะเอารถบุกเลย
อืม
นะฮะ
อ๋อ
เสร็จปุ๊บเอาน้ำใส่มันแตกกอ
อืม
อ๋อเป็นธรรมชาติของมันที่มันต่อสู้ใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับ แทนที่จะต้องดำนาใหม่
กลายเป็นไม่ต้อง ก็ใช้ต้นเดิม
ครับ ครับ
แล้ว
ต้น
ประหยัด
ปลูกใหม่เงี้ยเหรอครับ
เดิม ฮะ
โอ้
ประหยัดแรงด้วยไม่ต้องเสียค่า
อันนี้ที่ที่อาจารย์พูดนี่คืออีสานเหรออาจารย์
อันนี้ที่ภาคกลาง
อ๋อ ภาคกลาง
อ๋อ
ฮะกำลังกำลังขยายผลไปพอ
อ๋อครับ
ค่ะ
แตกกอใหม่ถ้าลองคิดนะฮะเรานึกว่า
อืม ต้นทุนต่ำกว่าด้วย
ใช่ฮะ
ไม่ต้องเสียค่าแรงด้วย
แล้วสามเดือนเกี่ยวได้
อ๋อ
อ๋อ เพราะมันใช้เวลาสั้นลง
ใช่
โอ้อาจารย์คนไม่ค่อยรู้
แล้วเชื่อไหมฮะผลผลิตนะฮะ จากเดิมเนี่ยรอบแรกได้สี่ร้อยประมาณสี่ร้อยกิโลต่อไร่
ครับ
นะครับรอบที่สองได้ เจ็ดแปดร้อย กิโลต่อไร่ที่งอกผลที่สอง
กลายเป็น ดกดกกว่าเดิมอีก
ครับ
โอ
ร้อบที่สามก็ได้ เจ็ดแปดร้อย
ครับ
กิโลต่อไร่เสร็จแล้วค่อยๆปลูกใหม่
เอาละ อาจารย์แสดงว่าในองค์ความรู้เครือข่ายจัดการน้ำเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำอย่างเดียว มันมีงานวิจัยใหม่ๆเกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเกษตรกรในประเทศเราหลายคนไม่รู้
ครับ ครับ
ปลูกนาเป็นขอบๆ แล้วก็ขาดทุนต่อเนื่องด้วย
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกัน คุณผู้ชมจะหาความรู้แบบนี้
ค่ะ
รวมถึงเอาองค์ความรู้นี้เนี่ยไปต่อยอดรายได้ จะไม่ได้ไม่ต้องเศร้า ปีหน้าราคาข้าวตกกลุ้มใจเหมือนเดิมอีกนะครับ มันมีทางเลือกอื่นๆ
ครับ
เพียงแต่เราไม่รู้เท่านั้นเองว่าคนอื่นเขาทำกันแต่เราจะทำยังไง
ครับ
เดี๋ยวกลับมาสักครู่ฮะ
ค่ะ
ตั้ง
ค่ะงานสำคัญของมูลนิธิอุทกพัฒน์ก็คือการสร้างเครือข่ายนะคะให้เกิดเครือข่ายการจัดการน้ำชุมชนนะคะตอนนี้มีอยู่ เก้าร้อย กว่าชุมชนเมื่อสักครู่
ครับ
ท่านอาจารย์เล่าให้ฟังเรื่องของปลูกข้าวเดิมเคยมีรายได้จากการปลูกข้าวปีละแสนปรากฏว่าพอใช้บริหารจัดการน้ำชุมชนเรียนรู้มีการขุดสระเพิ่มเติมปลูกพริกด้วยรายได้เพิ่มขึ้นเป็นสองล้านนะคะ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
แต่
สองล้านห้าครับ
สองล้านห้าใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าต่อเรื่องข้าวแต่ว่าขออนุญาตมีคำถามนิดนึงปี
ครับ ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเรามีชุมชนอยู่แล้วประมาณสี่สิบ
ครับ
ชุมชน
ครับ
และปี ห้าสี่ ประเทศไทยโอ้โหน้ำท่วมมโหฬารเลยนะคะ
ครับ ครับ
ใน สี่สิบ กว่าชุมชนที่เป็นเครือข่ายเขามีผลกระทบได้รับผลกระทบไหมคะ
น้อยครับน้อยมากอย่าง
ค่ะ
ที่สระบุรีอบต.ป๊อกแป๊กเนี่ยความที่ไปฟื้นคลองระบายน้ำไว้เกือบหมด
ค่ะ
นะครับตอนแรกเขาก็ไม่เห็นด้วย ตอนหลังเนี่ยปรากฏว่าปีนั้นเป็นปีที่เขาไม่เสียหาย
ครับ
ทั้งนั้นที่ปีปกติเนี่ยเขาก็น้ำท่วม
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเขารู้ตัวก่อนแก้โครงสร้างไว้ แล้วก็ในทำนองเดียวกันเนี่ยที่ไปเริ่มทำที่รังสิตที่หนองเสือ คลองแปดคลองเก้าคลองสิบปีนั้นปรากฏว่าเขาไม่เสียหายนะครับเนื่องจากเขาระบายน้ำผ่านเขาไม่ใช้วิธีปิดเพื่อป้องกันน้
อืม
ครับ
ำนะเขาระบายน้ำผ่าน
อืม
จากการที่เขาระบายน้ำผ่านปรากฏว่าผลผลิตพอปลายปีเขาดีขึ้นมากดีขึ้น
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
มันเพราะอะไรอาจารย์เพราะว่ามัน
ดินมา
มันชุ่ม
น้ำมาโคลนมา
มันมีแร่ธาตุมาอย่างเงี้ย
อ๋
ครับ
เหรอฮะ
อ
อ๋อ
ปาล์มน้ำมันเขาเคยได้ประมาณห้าตันต่อไร่ต่อปีปีนั้นเขาได้หกตัน
ฮะ
อื
โอ้โห
ม
ปัจจุบันเขาได้เจ็ดตันต่อไร่ต่อปี
อืม
ที่ที่ดีที่สุดของเมืองไทยได้แค่ห้าตันนะ
กลายเป็น
อืม
กลายเป็นของดีไปเลยจาก
เป็น
<laughs> ครับ
น้ำท่วม
ความอุดมสมบูรณ์
มันมาจากมันมาจากองค์ความรู้เหรออาจารย์ที่ทำได้เนี่ยเขาศึกษา
ครับ ครับ บางส่วนครับแล้วก็บางส่วนก็บรรพบุรุษเราทำไว้ให้
อืม
ก็คือบรรพบุรุษเนี่ยเขาคิดไว้ให้หมดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ครับ
รังสิตนี่ดินเปรี้ยว
อืม
นะปรากฏว่าลพบุรีเนี่ยเป็นที่หินปูน
ครับ
พอน้ำผ่านลพบุรีมาทางป่าสักเนี่ยเป็นด่าง
มันก็เอาหินปูนมาอ๋อ
<laughs> มันมาเข้ามาที่รังสิตเนี่ยปรากฏว่ามันแก้ปัญหาดินเปรี้ยว
อื
เอา
จริงฮะ
กลายเป็นว่าเลยไม่
มอ๋ออ๋อเป็นด่าง
นะ
เปรี้ยวเลยเหรออาจารย์มันมา
น้ำเป็นด่างมา
ก็น้อยลง
มันช้ากัน
อ๋อ
ฮะพืชถึงงาม
อ๋อ
อืม
อย่างเงี้ยความรู้ที่มีมาจากรัชกาลที่ห้าแล้วเราไม่ได้สานต่อ
อืม อืม อ๋อ
นะฮะผมขออนุญาตไปเรื่องข้าวต่อนิดหนึ่ง
เชิญนะอาจารย์นะอาจารย์นะ
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์
นะฮะข้าวเนี่ยปรากฏว่าความที่เขาเห็นเรื่องน้ำแล้วเขาจะจะต้องเลี้ยงน้ำเพื่อจะให้มันงอกรอบสองรอบสาม
ค่ะ
ปรากฏว่าพอเขาเลี้ยงน้ำเนี่ยมันเกิดแหนแดง
แหนแดง
เป็นธรรมชาติเหรออาจารย์
ใช่ครับ
ฮะ
แหนแดงเสร็จเนี่ยปรากฏว่าตัวเนี้ย เป็นไนโตรเจนเป็นตัวที่จับไนโตรเจน
แล้วมันช่วยคือ
เป็นปุ๋ยไงที่เราต้องเคยซื้อไงปุ๋ยไนโตรเจนฟอสเฟตอะไร
มัน อ๋อ นี่ไนโตรเจนธรรมชาติ
ใช่
ไม่ต้องไปซื้อเคมีมา
ฮะนั่นคือคำตอบทำไมเขาถึงได้แปดร้อยกิโลต่อไร่
อ๋อ
เพราะมันเกิดแหนแดงซึ่งมันมาเองเขาไม่ต้องหวาน
ครับ มาเลี้ยงอยู่กับน้ำ
อืม
คูน้ำรอบแปลงนา
อ๋อมันมาโดยมันเกิดขึ้นเองหรือเขาเพาะขึ้นมา
ฮะ ครับ เกิดเองฮะมันมาอยู่แล้วโดยธรรมชาติฮะ
อ๋อ ครับ
อืม
ครับ
ฉะนั้นอาจารย์ถ้าฟังดูแบบนี้เนี่ยหมายความว่าวันนี้คุณผู้ชมเอ่อผมย้อนความไปนิดนึง
ครับ ครับ
เรากลุ้มใจเรื่อง ทุกปีเราปลูกข้าวพอมันออกพร้อมกันราคาก็ตก
ครับ ครับ
เป็นหนี้ก็คือเอาเงินไปวางปุ๋ยเคมี
ครับ
ยาฆ่าแมลง
ครับ
ปลูกไปขาดทุนไปปลูกไปเสียใจไป กระบวนการบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริพระเจ้าอยู่หัวอย่างที่อาจารย์บอกอย่างอีสานเนี่ย
ครับ
พอแบ่งพื้นที่วิธีคิดใหม่คืออย่าปลูกข้าวอย่างเดียว
ครับ
ขุดบ่อเลี้ยงปลารายได้ดีกว่า
ครับ อันนั้นคือลดความเสี่ยงพอเรามี
อ่า
อืม
พืชหลายตัวเราลดความเสี่ยง
มันมีรายได้จากหลายทางใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็มีปลูกพริกได้อีกอะไร
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ครับ
เงี้ยใช่ไหมปลูกพริกมะนาว
ข้าวเป็นโรคศัตรูพืชใช่ไหมก็มีอย่างอื่น
อืมเราก็ยังมีปลาอยู่
ครับ
อืม
มีไก่มีผัก
ครับ
ส่วนมาเรื่องข้าวอันนี้เป็นองค์ความรู้ซึ่งผมก็เพิ่งเคยได้ยินที่อาจารย์เล่าจังหวัดอะไรนะฮะ
ครับ
คือปกติปลูกข้าวชาวบ้านเกี่ยวขอบหนึ่งเสร็จพอลงใหม่ต้องไถพรวนลงเมล็ดใหม่
ครับ ครับ ครับ
ความรู้ที่เราจำกันมาอย่างนี้
ครับ
แต่วิธีที่อาจารย์เล่าให้ฟังอันนี้เพิ่งเคยได้ยินก็คือไม่ต้องลงใหม่เขาทำอะไรนะทวนอีกทีนึงอาจารย์เข้าไป
ครับ ครับ <laughs> เขาเกี่ยวเสร็จนะฮะเกี่ยวเสร็จเอาน้ำออกเอาน้ำออกเสร็จเอารถไถย่ำกอให้แตก
เกี่ยวเสร็จฮะ น้ำออก รถรถไถ
เอา ครับ
แต่ไอ้กอเนี่ยไม่ต้องขุดออกมา
ไม่ขุดนะ
ไปย่ำให้มันแตก
ครับแตกเสร็จเอาน้ำใส่เพื่อให้มันงอกใหม่
เพื่อ ฮะ อืมรากมันยังอยู่ที่เดิม
ครับ ครับ
แล้วมันก็งอกใหม่ผลผลิตกลับได้เยอะขึ้นเพราะ
ครับ สูงขึ้นเกือบสองเท่าฮะ
โอ
อืม
เพราะมัน้แข็งแรงลำต้นมันแข็งแรง
ปุ๋ยอะไรก็ไม่ต้องใส่มันจะมีโดยทางธรรมชาติมาอยู่แล้ว
ครับ ปุ๋ยเท่าที่ทราบไม่ได้ใส่ครับแล้ว
อืม
อ๋อ
ก็มีแหนแดงเข้ามาเสริม
เออที่
ครับฉะนั้นข้อดีของอันนี้คือคือหนึ่ง
ครับ ครับ
ปลูกข้าวไม่ต้องลงเมล็ดใหม่ประหยัดเวลา
ใช่ครับ
สองเกี่ยวเร็วขึ้น
ครับ
สามผลผลิตต่อไร่สูงขึ้น
ครับครับ
อืม
สี่มีไอ้แหนแดงนี่
แหนแดงมา
ครับ
มาช่วยเนี่ยนะ
ช่วย
ครับ
องค์ความรู้เนี่ยมันใช้ภาคใต้ได้ไหมอาจารย์
ได้ครับแต่คราวนี้ต้องระวังนิดหนึ่งแค่นี้ข้าวเราก็ขายไม่ทันแล้ว
ดินเดิน ฮะ อ๋อข้าวมันเยอะ
นะ <laughs> ครับเพราะนั้นใช้เพื่อจะลดความเสี่ยงใช้เพื่อจะลดต้นทุน
ครับ
ค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนพื้นที่นาไปทำอย่างอื่น
อืม
ค่ะ
ด้วยครับ
อ๋อผสมกระจายรายได้ว่างั้นนะฮะแบบ
ครับ
ค่ะ
หลากหลายนะ
ครับ
ค่ะอะ
ครับ
นี่มาจากองค์ความรู้ของการจัดการเครือข่ายน้ำเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เขานั่งคุยกันเขามีโอกาสเจอเจอกันเริ่มจากการแก้ปัญหาน้ำพอเริ่มจัดการเรื่องน้ำเป็นก็ไปจัดการการเพาะปลูก
อืม
อืม
เสร็จแล้วก็มานั่งคุยกันปีปีหนึ่งก็จัดหารือสัมมนากัน
อืม
ค่ะ
เขาแลกเปลี่ยนความรู้สัมมนานี่ไม่ใช่เอานักวิชาการไปเล่าเขานะ
ครับ อืม
ให้เขาเล่ากันเอง เขา
อืม
อ๋อ
แลกเปลี่ยนกันเองบางคนเก่งเรื่องบัวบางคนเก่งเรื่องข้าว
อืม
บางคนเก่งเรื่องพริก
ค่ะ
ครับ
นะฮะเขาก็แก้ปัญหาไปได้
แลกเปลี่ยน
ค่ะและอาจารย์คะถ้าณเวลานี้บางชุมชนรับชมรายการอยู่
ครับ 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 ครับ
เอ๊ะเห็นแนวทางและเห็นน่าจะมีความผลสำเร็จแล้วชุมชนเขาประสบปัญหาเรื่องน้ำอยู่
ครับ ครับ
ทั้งน้ำแล้งน้ำท่วมน้ำกร่อยน้ำอะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้เขาเริ่มต้นยังไงดีคะรวมตัวกันอย่างไรคะ
ครับ อันอันแรกสุดนะครับอาอาจจะโทรศัพท์มาติดต่อทางหน่วยงานเรานะครับดูว่ามีแม่ข่ายที่อยู่ใกล้
ค่ะ อืม
ครับ
บ้านเขามากที่สุดอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ครับ
นะครับไปนั่งคุยเพราะว่าที่
แม่ข่ายนี่คือใครคะแม่ข่าย
คือชุมชนที่ที่ทำบริหารจัดการน้ำนี่มาเกือบสิบปีแล้วบางบางแห่ง
อ๋อ
อืม
ก็สิบสี่ สิบห้าปีแล้ว
ค่ะ
อ่า
นะครับเขาจะมีความรู้นะครับแล้วถ้าใกล้ๆเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาจะคล้ายกัน แล้วก็คุยภาษาเดียวกัน
อืม ครับ
อืม
มันไปได้เร็วครับ
เขาก็ตัวเองมีปัญหาคนอื่นเขาก็มีปัญหาเขาเจอมาแล้วแต่เขาผ่านมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเขามีองค์ความรู้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ครับอาจารย์ถามนิดนึงฮะในเครือข่ายเนี่ยมีอันไหนบ้างที่คุณผู้ชมดูรายการแล้ว
ครับ
ฉันเจอปัญหาเนี่ยเป็นของใหม่ไม่มีใครเจอแบบฉันหรอก ฉันเครียดมากเลยมีไหมหรือมันเจอมาหมดทุกอย่างแล้วมันมีองค์ความรู้มีเครือข่ายให้คำตอบได้แน่นอนไม่มีอะไรใหม่
อ่า ผมว่าในในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยยังมีโจทย์ใหม่ๆอยู่เยอะ แต่เราช่วยกันคิด
อ๋อ
อืม
ครับ
นะครับช่วยกันทำโจทย์
โดยเครือข่าย
ค่ะ
ครับ
นะครับ ผมคิดว่าคงไม่มีคำตอบทุกคำตอบเพราะว่าวันที่เรา วันที่ในหลวงรับสั่งขยายผลให้ขยายผลเนี่ยท่านรับสั่งมาอยู่อันหนึ่งก็คืออย่าทำอะไรเป็นทฤษฎี
อืม
แปลว่า
ปัญหาไม่เหมือนกันหมดก็คือ
อ๋
อืม
ถ้าทำที่อีสานได้อย่าไปทำที่ภาคอื่น
อ มันอาจจะไม่เหมือน
อืม
ไม่เหมือนกัน
กัน
ค่ะ
อืม
อย่ายึดติดกับทฤษฎี
อ่า
ท่านทรงรับสั่งอย่างนั้น
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่ง
ครับ
ครับ
ที่ทุกท่านต้องน้อมใส่เกล้านะคะที่จะดำเนินการตามรอยพระราชดำริกันต่อเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นหนึ่งนะคะที่ดิฉันสงสัยแอบเรียนถามอาจารย์เหมือนกันเอ๊ะชุมชนที่ว่านี้เฉพาะต่างจังหวัดหรือเปล่าในกรุงเทพในเมืองใหญ่ๆมีไหมเดี๋ยวอาจารย์จะฉายภาพให้เห็นกันนะคะพักกันสักครู่กันค่ะ
ครับ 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 ครับ
ว้าว หุยน่ารักจังเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะผลิตภัณฑ์ที่นุ่นถืออยู่ณขณะนี้เนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกระดาษค่ะซึ่งกระดาษในที่นี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเขาทำมาจากอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยให้ก็ได้ค่ะเขาทำมาจากมูลสัตว์ค่ะไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าพอทำมาจากมูลสัตว์แบบนี้เอ๊ะแล้วมันจะมีกลิ่นไหมแล้ววิธีการทำกระดาษเนี่ยเขาทำอย่างไรวันนี้นุ้ก็เลยพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบพร้อมกันที่นี่เลยค่ะ Elephant Poo Poo Paper Park จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนแรกที่เข้ามาที่นี่เนี่ยนะคะนึกว่าอยู่ภายในรีสอร์ทค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นั่นเองนะคะแล้วตอนนี้ก็มาเจอเจ้าของแล้วค่ะนั่นก็คือคุณโบตันคุณกนกรัตน์สุคนธมานั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณโบตันค่ะตอนแรกนุ่นสงสัยมากเลยเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยนะคะทำมาจากกระดาษและกระดาษนี้ก็ทำมาจากมูลสัตว์
ใช่ค่ะ
มูลสัตว์ที่ว่านี้เป็นมูลสัตว์ชนิดไหนคะ
มูลช้างที่หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีมูลช้าง
ค่ะ
แล้วก็มีมูลวัว มูลม้า แล้วก็มีมูลควายด้วย
อ๋อ ค่ะและทำไมจึงเลือกมูลสัตว์เอามาทำกระดาษนะคะมันมีคุณสมบัติดียังไงอะคะ
ค่ะ เริ่มต้นเลยก่อนมูลช้างก่อนแล้วกันนะคะ เพราะช้างเป็นสัตว์กินพืช สิ่งที่เขากินเข้าไปส่วนมากจะออกมากับมูล
อ๋อ
ฉะนั้นวัตถุดิบหลักในการทำกระดาษเนี่ยเราก็ใช้เยื่อที่ออกมาจากมูลเขา
ค่ะเรามีวิธีการเลือกมูลสัตว์ไหมคะว่าต้องเป็นมูลแบบไหนถึงจะทำกระดาษออกมาได้ดีอะค่ะ
ก็ไม่นะ แต่ขอให้เป็นสัตว์หนึ่งให้เป็นสัตว์กินพืชสองเป็นสัตว์ที่ย่อยบางส่วนไม่ย่อยทั้งหมด
ค่ะ
เพราะเราต้องการเยื่อของมัน
อ๋อพอได้มูลสัตว์มาแล้วปุ๊บเราไปทำอะไรต่อคะ
ที่ออกมากับมูล เราต้องไปล้างก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วได้เยื่ออย่างเดียว เราไปต้มทำความสะอาดในน้ำร้อน ต้มทิ้งไว้สัก สี่ถึงหก ชั่วโมง
ค่ะ
หลังจากที่เราได้เยื่อแล้วเนี่ยเราเอามาโม่เพื่อให้ได้เยื่อกระดาษ หลังจากที่เยื่อกระดาษแล้วเนี่ยเรามาแตะเป็นแผ่น
อืม
แล้วเราก็จะได้กระดาษออกมาเป็นกระดาษมูลช้างหรือมูลสัตว์ต่างๆ ใช่
สีที่ออกมานี่เป็นสีประมาณไหน
สีถ้าสมมติเราไม่ใส่สีเลยเนี่ยจะเป็นสีธรรมชาติซึ่งจะไม่ขาว
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นสีแบบหม่นๆขุ่นๆใช่
ขาวขุ่นๆ อืม
แต่ถ้าเราต้องการทำสีกระดาษเช่นสีชมพู สีส้มหรืออะไรเงี้ยเราก็จะใส่สีผสมอาหารเข้าไป
ค่ะ ค่ะ ได้เป็นแผ่นกระดาษออกมาแล้วปุ๊บ เรามีการต่อยอดเอาไปทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ ณ ปัจจุบัน
ได้ทุกอย่างเลยค่ะ ทำตั้งแต่สมุดที่คั่นหนังสือถุงใส่ของ คือทุกสิ่งอย่างที่ทำจากกระดาษกระดาษทำได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์
ใช่
นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังมีจุดที่ให้ได้พักผ่อนหย่อนใจนั่งชิลๆ อย่างตรงจุดที่เรานั่งอยู่นี้
คาเฟ่ตรงนี้เราจะเรียกว่าคาเฟ่บ้านดินนะคะเพราะว่าเราเอาก้อนดินมาทำเป็นคล้ายๆกับอิฐบล็อก
ค่ะ
แต่เราใช้ก้อนดินล้วนๆนะคะแล้วเราก็เอาก่อมาเป็นเคาน์เตอร์ก่อเป็นกำแพง
ค่ะ อ๋อ
ก็ถึงได้เรียกว่าเป็นคาเฟ่บ้านดิน
โอ้โห อันนี้เขาอนุรักษ์ธรรมชาติตั้งแต่โครงสร้างเลยนะคะ
<laughs> ของแท้
ตั้งแต่สถาปัตยกรรมเลย
ใช
รวม่ทั้งก็ยังมีร้านขายของที่ระลึกด้วย
ใช่ค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะคะ Elephant Poo Poo Paper Park แห่งนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เปิดวันไหนกี่โมงถึงกี่โมงบ้างคะ
เปิดทุกวันเลยค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งไม่มีปิดเลยนะคะ
ค่ะ อ่ะก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ สำหรับการมาที่ Elephant Poo Poo Paper Park จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้เนี่ยนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าเราจะได้เห็นคุณค่าแล้วก็ความตระหนักเกิดแรงบันดาลใจ ที่จะใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่านั่นเองนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบคุณคุณโบตันมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเรา ขอบคุณค่ะ หมดเวลาแล้วในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณบางท่านที่โทรศัพท์มาอย่างเช่นจังหวัดตราดนะคะก็บอกว่าท่อส่งน้ำแตกนะคะแต่ว่าท่อส่งน้ำนี้อยู่ในความดูแลของกรมชลประทานอยากจะได้ท่อใหม่ก็ฝากไปทางกรมแล้วกันนะคะแล้วก็สำหรับรายละเอียดเดี๋ยวจะส่งให้นะคะส่งต่อแต่เมื่อสักครู่ค้างประเด็นไว้ค่ะอาจารย์ค่ะ ชุมชนถ้าพูดถึงชุมชนส่วนใหญ่จะนึกถึงเป็นชาวบ้านต่างจังหวัดในเมืองใหญ่ๆอย่างในกรุงเทพมหานครมีไหมคะที่เขารวมกันเป็นเครือข่าย
มีครับที่ชัดเจนก็คือที่คลองลัดมะยม
อ๋อค่ะ
นะครับคลองลัดมะยมนี้เริ่มจาก เขาเริ่มมีปัญหา นะครับเรื่องน้ำเสีย พอน้ำเสียเสร็จหมู่บ้านเข้าไปซื้อที่เขา
ครับ
เดิมก็เป็นเกษตรทำกล้วยไม้พอน้ำเสียก็มีปัญหาทำกล้วยไม้ไม่ได้
ค่ะ อืม
นะฮะ พอหลังจากที่เขาเริ่มแก้ปัญหาโดยการดูแลเรื่องของ คุณภาพน้ำ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็พัฒนาเป็นตลาดคลองลัดมะยม
อืม
นะฮะ ก็ปรากฏว่าคนเริ่มสนใจเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาทำตลาดเนี่ยคนจะมาก็ต่อเมื่อน้ำดี
ค่ะ
ครับ
<laughs> นะฮะเพราะไม่งั้นใช้คำว่าตลาดคลองไม่ได้
อืม
นะครับพอเขาแก้ปัญหาเรื่องน้ำตกเนี่ย น้ำก็ไปใช้ในภาคการเกษตร เสร็จแล้วก็มีตลาดด้วย พอผลิตตะไคร้ผมยกตัวอย่างตะไคร้อีกแล้ว
ฮะ
นะฮะตะไคร้จากเดิมเนี่ยที่เคยไปขายได้กิโลละสิบกว่าบาท แต่พอขายที่ตลาดเขาเองเนี่ย นะครับ ได้กำละสิบกว่าบาท นั่นหมายความว่ากิโลหนึ่งเกือบสองร้อยบาท
โอ้โห โอ้โห
อืม
นะฮะเพราะนั้น
สิบเท่า
จากเดิมที่เคยหมดหวังแล้วจะต้องขายที่หมดแล้ว
อืมค่ะ
ตอนนี้ที่ยังอยู่ครบเริ่มทำเกษตรต่อ
อืม ครับกลายเป็น
นะ ครับ
แหล่งทำเงินทำทองแล้วตอนนี้
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
จากบริหารจัดการน้ำ
เวลาคนกรุงเทพอยู่ที่ คอนโดเนี่ย อาทิตย์ละห้าวันเนี่ย
ฮะ
พอวันเสาร์วันอาทิตย์นี่วิ่งออกนอกคอนโดเลยครับ
หาหาต้นไม้หา
<laughs> หาที่โล่งๆแล้ว หาอาหารอร่อยๆก็ไปที่เนี่ยครับ
อืม ครับ อ๋อครับเอาละครับทั้งหมดคุณผู้ชมที่ดูรายการอยากจะทำเครือข่ายบริหารจัดการน้ำเหมือนคนอื่นเขาเวลาแล้งจะได้ไม่แล้งเวลาท่วมเราจะได้อยู่ได้ไม่ท่วมแบบเขาซึ่งเขาทำประสบความสำเร็จมาแล้วเขาไม่เศร้าโดยเวลาราคาข้าวตกเพราะว่าเขามีรายได้อย่างอื่นเข้ามาช่วยเนี่ยนะครับก็ติดต่อที่ไหนนะอาจารย์
อืม ค่ะ ที่มูลนิธิ
ติดต่อครับ
มูลนิธิ
ค่ะขอขออนุญาตนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
ครับ
ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สาม สาม สอง ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สาม สาม สอง ศูนย์ มูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะก็เดี๋ยวก็จะมีคำแนะนำมีเครือ
ครับ
ครับ
ข่ายมีอะไรต่างๆให้กับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆคือชุมชนต้องต้องร่วมใจกันนะคะเดินไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ครับ ครับ
แล้วเราจะชนะอุปสรรคทุกเรื่องวันนี้กราบขอบคุณ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณทุกท่านติดตามชมนะครับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามถึงปัญหาที่ที่ข้าข้องใจ สับสนสงสัยให้ทุกคนเข้ามา เจอกันตรงนี้จะมีคำตอบให้กับปัญหา ทิ้งเรื่องราวหนักใจเป็นสุขใจ บ่ายนี้ มีคำตอบ